หลังจากที่ตัวกระผมใน Just4Game ก็ได้ลอง support หลายตัวมากใน meta นี้ แต่เชื่อไหมครับ มี support ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆ และผมคิดว่ามันแอบโกงนิดๆอยู่นะใน patch เนี้ยและบอกเลยว่าคลิปของนางเนี่ยผมอัดไปเป็น 10 คลิป แต่ผมไม่กล้าลงรัว เพราะกลัวท่านผู้ชมเบื่อ ตรงนี้เลยอยากถามท่านผู้ชมว่าอยากจะดูคลิปนี้รัวๆหรือเปล่า เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปของแม่นาง Wonder Woman นั่นเอง ผมจะทำเป็นซีรีส์ Wonder Woman ปะทะ support ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นตัวไม่ซ้ำกัน แบบนี้ท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่า คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากลงซะเหลือเกิน มันดองมาหลายคลิปแล้ว
เทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เขาเกมอย่างรวดเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอโทษที่ไม่ได้สวัสดีก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคนะฮะวันนี้เรามาเล่น Wonder Woman นะฮะตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะท่านผู้ชมในช่วงนี้นะฮะและในคลิปนี้เราเจอฝั่งตรงข้ามเป็นมีน่าด้วยนะครับ มาดูกันได้ว่าวิธีสู้มีน่าเนี่ยจะสู้ยังไงนะฮะ สิ่งที่ Wonder ทำได้นะครับผมที่เหนือกว่ามีน่าก็คือการตอดด้วย skill หนึ่งนะฮะเพราะว่า เวลาเราพุ่งไปแบบนี้เราจะปาโล่หนึ่งทีแล้วเขาจะ slow แล้วเราก็เสียบครับผมแล้ว Riktor ก็มาปาดครับปาดเข้าไปครับปาดเข้าไปครับแต่เกือบตายครับ เช็ค buff เลยแพนด้าป่านะครับจบบนนะครับเกมนี้กด5นะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า ผมมากับน้องชายผมนะฮะซึ่งเล่น Riktor นะแต่ว่าก็ไม่ได้ call เกมกันนะฮะแล้วน้องผมก็ชวนเพื่อนแบบเหมือนจะเป็นเพื่อนเขานะฮะเพื่อนน้องผมนั่นแหละมาอีก4คนนะฮะ เกมนี้เป็นการกด5นะฝั่งตรงข้ามอาจจะ call เกมก็ได้เราไม่รู้นะฮะแต่ผมไม่ได้ call เพราะว่าผมไม่รู้จักเขาสักคนเลย <laughs> แล้วน้องชายผมตอนนี้ก็อยู่คนละที่ด้วยนะฮะ ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะไม่เปิดไมค์นะฮะโอเคเราจะเล่นแบบตามสูตรผมแล้วกันนะ ว่าควรเล่นยังไงโอเค สาระนิดนึงสาระนิดนึง เจอมีน่าผมมีน่าง่ายๆเลย ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะเจอมีน่าสำหรับวันเดอร์ฮะ อุ้ย Riktor โดนโอ้โหไม่นะ เคลียร์ เสร็จอยู่บนเยอะมาก มีหน้ากันกลาง มากังก้าด้วยนะเอาแบบ มันค้อมตัดเลือดเลยนี่หว่าท่านผู้ชม <laughs> มังก้ามีน่ารวบไปมังก้าวาง skill นี่เรียกว่าเขาเอามาตัดเลือดเราเลยว่ะ แล้วเขาไม่คุ้มครองคาเฟนี่เหรอฮะ เสียบไปแล้วปาโล่โอเค นะครับนี่คือวิธีการตอดเบื้องต้นของวันเดอร์นะฮะเสียบแล้วปาโล่นะครับผม ไม่ใช่เสียบสิ <laughs> พุ่งครั้งแรกก็จะเป็นโล่กระแทกโล่กระแทกแล้วก็ปาโล่เราค่อยเสียบนะฮะ แบบนี้นะครับผม เดินกลางเดินล่างเจอฟอเรนดึงให้โดนโอเคโอ้ยไม่โดนว่ะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่มี ulti นะอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห แวนตาย ไม่ เดี๋ยวหามุมดึง โอเค เอาเซเอาเซ จะสี่แล้วอ่ะสี่แล้ว ใส่มังก้าปะล่ะ เดี๋ยวตัวคุ้มกันมา เดี๋ยวใจะเย็นปาโลโดนดึง ซาต้าป่าลืมพูดซาต้าป่านะเกมนี้ ซาต้าเอาหน่อยนายป่า ป้าบ ทีเดียวไปโอ้โหไม่ทัน <laughs> ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปตามไม่ได้นะเมื่อกี้ นะครับ flicker เข้าไปก็ไม่ได้เมื่อกี้ skill หมดโอเค เกมนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามฝั่งกูนี่แหละ <laughs> เหมือนว่าเพื่อนน้องผมนะจะเอาซาต้ามาป่านะท่านผู้ชม โอ้โห มัน meta ไหนวะเนี่ยซาต้าป่าเนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเลยปะ พวกดอยทรงดอยเซอร์นี่เล่นกันใหญ่เลยฮะซาต้าป่า แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเอามาเลนดีกว่านะรู้สึกว่าจะเลนดีกว่าเยอะเลย แต่เอามาป่านี่สิเพื่อนเรา meta ไหนกันเอ่ย แล้วคาเฟนี่อยู่คนเดียวนะอันนี้รู้สึกว่าเขาจะ ทำไมเขาไม่คุ้มกันคาเฟนี่อุ้ยไม่โดน ถอยออกมาก่อนฮะ เชือกนี้ต้องแม่นจริงๆว่ะ รู้สึกเชือกต้องแม่น นะครับแบบ ดึกซ้ำใดซ้ำหนึ่งดิบ่ถือว่าง่ายๆเฮ้ยมันจะเกี่ยวเพื่อนมันจะเกี่ยวเพื่อน save เลยนะฮะไม่ต้องไปห่วง ulti นะเล่นวันเดอร์อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะบางคนห่วง ulti นี่ชิปหายแล้ว เฮ้ยมึงเข้าสักทีสิซาต้าโอ้โหเพื่อนยืนให้ตั้งนาน ก็นั่นไงมันไม่ตายโอ้โห ว่าย ติดพิษติดพิษ เลือดดำเลย โอ้โห ดูเหมือนเขาจะคอนะ <laughs> ดูทรงแล้วเขาคอเกมแน่เลย น้องผมมาแล้ว Riktor ได้ฆ่าแพนด้าแต่ตายปะน่ะ ไม่น่าเหลือฮะ 5-1 5-1 ว่ะ ตายซาต้าบิน โอ้โหบินอย่างนั้นมันก็งามแล้ว โอเค ได้อยู่ซาต้าจะตาย มังกาไม่กลัวซาต้านะผมบอกเลย แต่เขาน่าจะเกงขามเราอยู่พลังแห่งคุณแม่ คุณแม่วันเดอร์จินน่าตีกลางอยู่ครับผม โอเคดูบัฟ มีอยู่ เตรียมรอดึงเฮ้ย ไม่ฟาร์มเหรอครับไม่ฟาร์มเหรอ <laughs> พลาดว่ะโอ้โห อุตส่าห์รอดึงอุตส่าห์เนียน แต่เขาเดินมาแบบนี้ซะงั้นเอ้ยจะล้าง จะปั๊บ save my life โอเค รอดึง ฮึบพอเล่นตาย มีหน้ารอดึงมีหน้ารอดึงมานี่มีหน้าโอเคโอ้ยจะแต่กูไม่เอามึงเพื่อน ยังไงเฮ้ยพระปิดหลัง ได้อยู่ฮึบปั๊บ สวย หมีเหิน เอ้ยตายบ่ ตายบ่หมีตายบ่ตายบ่ Bye bye ไซโยนาระ อ้าวล่างแตกนี่หว่าชิบหายแล้ว เอากลางเอากลางเอากลาง โอเคโอเค ตัด creep ต่อครับผม วันเดอร์เป็น support ตัวหนึ่งที่ตัด creep เก่งโคตรๆนะฮะ เพราะว่า skill เรามันใช้ใส่ creep แรงนะฟอร์เรนอย่างนั้นเหรอฟอร์เรนเล่น อย่าเล่นอย่าทำน้องผมจะอุ้ยผิว อุ้ยจะโอ้โหผิวไม่โดนสักอัน เดี๋ยว เอ้ย สวน เออ โฮโฮ โฮโฮ อ้าวเชี่ยชีดหายแล้วถอยมาถอยมา โอเค เมื่อกี้รู้สึกว่าฟอร์เรนเขาจะ ไม่เก็บดอกสุดท้ายนะท่านผู้ชมถ้าผมดูไม่ผิดนะ โอเค แวนต้องตีล่างแล้วเพื่อน นะครับ งั้นผมดันกลางดีกว่าเนาะ ป่ะลุย ตายไปฮะฟอร์เรนไม่เก็บดอกสุดท้ายก็ตายฮะดอกสุดท้ายมันกระเด็นไป ไปอยู่ในพุ่มอ่ะท่านผู้ชมแล้วผมจะตายอ่ะแล้วเขาแบบพยายามเหมือนวิ่งมาจะเสียบ skill 2ใส่ผมให้ได้ นะฮะก็นั่นเลยฮะช็อตนี้ เอาไปนี่นะ หลวงมานี่ครับ ulti ยัดหน้าอุ้ยไม่โดนแพนด้า โอเค ซุปได้ผมว่าพระมา พระมาพระมาพระมาดึงมัน skill หมดแล้วสวยครับเพื่อน ผมบอกแล้วว่าวันเดอร์มันแอบโกง <laughs> โอเคคือผมอัดไว้หลายคลิปนะท่านผู้ชมมัน ถ้าอยากดูนะอันนี้เป็น คลิปวันนี้เลยนะอันนี้คลิปล่าสุดนะฮะแต่ว่ามันมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแบบไปปะทะโรมมิ่งหลายตัวมาก เป็นช้างเป็น Arum เป็น Riktor เป็น Thane เป็นโอ้โหหลายตัว โอเคผมอยากคือผมอัดไว้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดเข้าใจปะ <laughs> ผมกลัวแบบว่าถ้าผมลงรัวๆแล้วคนจะไม่ดูคนจะเบื่อโอเคถ้าอยากดูนะวันเดอร์ปะทะ sup หลายๆตัว เดี๋ยวผมจะตัดลงให้นะฮะขอหน่อยขอหน่อยคนละเม้นคนละเม้นอยากดูหรือเปล่า นะครับเฮ้ยมันมา โอเคอันนี้เจอมีน่านะ เจอมีน่าออกล้างนะฮะ เฮ้ย เอ้ย cancel ulti ได้ รู้สึกไม่สวยเลยวะเดี๋ยวนะ ถอย เราเลือดเราแข็งอยู่เราแข็งอยู่โอเคยังถึกเฮ้ยฟอร์เรนตายแวนฆ่าได้ เสียบดาบครับผมดึง จึ๊บ ปั๊บ มา กังก้ามากังก้ามากังก้าตัดเลือดอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายปรับ passive มาใหม่คือตัดเลือดอย่างนั้นเหรอ ตัดเลือดไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดครับ ไปครับผม บัฟแดงเพิ่งโดนเก็บไปฮะ เดินไป เล่นวันเดอร์นี่เดินเหมือน Riktor อารมณ์คล้ายๆกันนะท่านผู้ชมวันเดอร์กับ Riktor สำหรับผมนะฮะ โอเคความโกงของวันเดอร์ในรูปแบบของ support นะท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดในเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ได้ไม่ได้สี่เพื่อนแวนใจเย็นครับ กูเนี่ยใจเย็น มันไปบนแน่เลย ไปบนแน่เลยเฮ้ยไม่ไป มีหน้ามันเข้ามาเนี่ยเลยอะโอ้โห ดึงดักอ้าว ไม่มาซะงั้นเฮ้ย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  ปึ๊บอุ้ย ulti ไม่มีอะ โอ้โหตายแล้วล้างให้ก็ไม่ช่วยอะไร โอ้โห ผมตายด้วยโอเค ไม่สวยเลยฮะช็อตนี้ไม่สวยเลยไม่สวยเลยไม่มี ulti นะ ถ้ามี ulti นั้นน่าจะพลิกสถานการณ์ได้อยู่ คือพูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ พูดถึงว่า Wonder มันโกงยังไงในฐานะ support นะฮะคือ skill แต่ละ skill ของ Wonder ในฐานะ support นะ ผมว่ามันดีกว่า support ตัวอื่นเยอะเลยอะทั้ง skill หนึ่งที่ พุ่งเสียบได้2ทีแล้วแรงด้วยนะฮะ โอเค นะครับแล้วก็พุ่งไป1ทีเนี่ยปากระทะซึ่งกระทะเนี่ยมันไกลมากท่านผู้ชม อุ้ย เชี่ย มันไกลพอๆกับการยิงไวโอเลตเลยนะฮะ มังก้าแหลมเกินไปแหลมเกินไปแล้วเพื่อน สวย ตายหมดนี่แน่นี่แน่ ได้ลองกินนุชแล้ว ขึ้นไกอามาต่อบอลเลนมึงจะไปไหน ในป่าเปล่าวะ ในป่าหรือเปล่าไม่มี ไม่ได้ยินเสียง ด้านล่างนะฮะเฮ้ยไปช่วยพระไปช่วยพระเฮ้ยไปช่วยพระเลยไปช่วยพระเลยผมดันเอง ทำถูกป่าวะเนี่ย <laughs> จริงๆเราควรไปนะเนี่ย แต่ดันไว้ก่อนก็ดีนะพระกับซาต้าน่าจะเขาน่าจะไม่กล้ายุ่งเท่าไหร่นะฮะเขาตาย3ด้วย โอเค อ่ะ เมื่อกี้พูดถึง skill 1ไปนะฮะแล้วก็ skill 2นะฮะ ดึงฝั่งตรงข้ามกลับมาได้นะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยบอกเลยเลือดครึ่งหลอดนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมจะไปเฮ้ยถอยไปถอยไป โอเค save เลย save นะฮะ โอเค คือแค่เพื่อนเราเข้าไปตอดเนี่ยบางทีฝั่งตรงข้ามมันก็ครึ่งหลอดแล้วนะแล้วก็ถ้าเราใช้บ่อยๆเล่นบ่อยๆดึงแม่นๆนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรประสิทธิภาพอะ skill 2แล้วเนี่ย <laughs> บางทีฝั่งตรงข้ามมีล้างนี่ก็ไม่พอนะเพราะมันมาบ่อยซะเหลือเกิน skill 2เราเนี่ย ดักให้เพื่อนไม่ตี มันมาแล้วมันเห็น ไม่ได้ รอมันจะ contest นะเนี่ยเพื่อนมันจะ contest มันจะ contest นั่นไงมาแล้ว นั่นไงมาแล้วรอคนเปิดกูเปิดเลยแล้วกัน ล้างให้ด้วยนี่ไง ฮึบ อุ้ยเหมือนจะเอ้ยโอ้โหสวยนี่ กระชากหัวกลับมาครับผม เห็นไหมฮะโกงไหมท่านผู้ชม ulti skill 1 skill 2 <laughs> โอเคพูดถึง skill 2จบไปแล้วเราก็ไปเคลียร์ล่างต่อฮะมาพูดถึง ulti ท่านผู้ชม ulti มันไวมากนะฮะในช่วง late game ถ้าออกเซตที่ผมออกนะ เป็นFrost Cape Spear of Longinus นะฮะแล้วก็ขึ้นเป็นไกอานะหรือว่าจะขึ้นเป็นทอยก็ได้แต่ผมชอบไกอามากกว่านะฮะ แล้วมันพิมพ์อะไรวะเนี่ยสูก้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย บินทบาทอัศวินบินทบาท อัศวินบินทบาทดุจังคืออะไร หมายถึงจินน่าเหรอ เฮ้ย ไม่คิดว่ากูดุบ้างเหรอเพื่อน โอ้โห กูทำทั้งเยอะดูสกอร์กูดี <laughs> 5-1-13 โอเค ไปฮะ skill หนึ่งมาไวมาก late game มาแทงให้ ชึบ นะฮะนี่3วิ skill หนึ่งนะตึ๊บตึ๊บไม่ใช่3 4 4วิ แต่ถือว่าไวมากอะ แต่มันมา เตอร์รอดักสวยครับสวยช่วย รู้สึกไม่สวยนะ แต่อุ๊ย ล้างเสียบ ไม่สวยได้ยังไงเรา มังก้าตายแล้วนายอะไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ไปอีกหนึ่ง วู้ โอเค เหลือฟอร์เรนสินะ นายต้องออกเหมือนกัน เฮ้ยตับตับตับ วิ่งก่อน วิ่งก่อนอ้าวแวนมา บกสิครับยูเทิร์น ปาไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโล่มันอะ เอาอีกทีปาไปเนี่ยเห็นไหม ตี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  โกงไหมท่านผู้ชม คือมันโกงในรูปแบบของ support นะผมไม่ได้แบบพูดถึงตำแหน่งอื่นนะท่านผู้ชมอาจจะเอาไปเทียบเอ้ยไอ เพนยังโกงกว่าเลยคีล่ายังโกงกว่าเลยคือผมไม่ได้ไปเทียบกับตำแหน่งป่านะเว้ย นี่ MVP เหรียญทองด้วย นะฮะ ผมไม่ได้ไปเทียบกับตำแหน่งอื่นผมเทียบแค่กับ support ด้วยกัน นะครับผมคือมันมาจริงๆเว้ยคุณแม่เนี่ย นี่กูเล่นจนโล่ตันแล้วเนี่ยคลิปล่าสุดอันนี้คลิปล่าสุดนะท่านผู้ชม นะฮะอัดแบบว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ30 ธันวานะฮะ เหรียญทองตอนนี้ผมอันดับ84ระดับจังหวัดนะฮะแล้วผมก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆคือผมเล่นบ่อยมากท่านผู้ชม เล่นบ่อยจริงๆวันเดอร์เนี่ย แล้วก็อัดคลิปไว้บ่อยมากแต่ ไม่กล้าลงเยอะเดี๋ยวเบื่อนั่นแหละตามที่พูดไปนะครับแต่ว่าจะมาทำเป็นซีรีส์ให้แล้วกันนะ นี่เราทำ damage ไป 83,000 เลยนะ ไม่เบาเลยฮะเห็นไหม นี่ นะครับคือมันดีตรงนี้แหละ พุ่งเข้าไปเสียบแล้วก็ปากระทะนะครับผมในช่วงที่เราได้ Frost Cape เอากล้องกูไม่โฟกัส ในช่วงที่เราได้ Frost Cape อะคือมันจะพูดไงดีมันจะเหมือนแบบเวอร์ชั่น Hayate ได้ Frost Cape ท่านผู้ชม <laughs> คือแบบตอดเข้าไปฝั่งตรงข้ามเดินไม่ออกเดินไม่ออกเดินไม่ออกบ่อยๆนี่คือสร้างความน่ารำคาญได้นะแล้วก็เพื่อนเราก็เล่นได้ง่ายเหมือนกันนะฮะ skill ปากระทะนี่คือผมว่าเป็นอีกอันเลยที่ทำให้ตัวมันเนี่ยแอบโกงนะครับผมในตำแหน่งของโรมมิ่งนะฮะ <laughs> โอเคถ้าจะเล่นผมเอาเล่นแต่ roam นะเอาไปป่าก็ป่าค่อนข้างช้านะฮะแต่ก็เล่นได้เอาไป offlane ก็แพ้ฟอร์เรนอันนี้บอกเลยเอาไป offlane แพ้ฟอร์เรนนะครับแต่เอามา roam เนี่ย ได้วะได้นะครับถ้าเพื่อนสอนดีๆคือแทบจะอัตราชนะ 100% บอกเลยโอเคจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเอาเป็นตัวอะไรดีเอาเป็นไอที่ผมอัดไว้ก็จะมี ปะทะ Arum ปะทะ Arum กับ Aleister 2ตัวจับนะฮะผมอัดไว้ละ นะครับเดี๋ยวมาตัดให้ เจอกันคลิปหน้า See you next time.